ครับพามาดูบรรยากาศนะครับ วัดบ้านดอนชีนะครับ มาไหว้สักการะท่านพญามุจลินนาคราชนะครับ แล้วก็ท่านท้าวเวสสุวรรณนะครับ วัดบ้านดอนชีก็อยู่ในเขตอำเภอเมืองนะครับ ใกล้ๆกับท่าวารีนี่เองนะครับ นี่ก็จะเป็นทางเข้าวัดนะครับ ภายในนะครับก็จะมีท่านพญามุจลินนาคราชนะครับนะครับ องค์ใหญ่มากนะครับนะฮะสวยงามนะครับ ก็จะมีน้ำตกเล็กๆอยู่นะครับนะฮะใครผ่านไปผ่านมาก็มากราบสักการะบูชาท่านได้นะครับนี่ครับ องค์ใหญ่มากนะครับนะฮะแล้วก็ทางนี้ก็จะมีซุ้มทางเดินนะครับ มีศาลาให้นั่งนะครับ ซุ้มไม้ไผ่นะครับ ให้นั่งนะครับ ก็จะมีน้ำตกเล็ก ๆ อยู่ฝั่งนี้นะครับมีน้ำตกเล็ก ๆ อยู่ฝั่งนี้นะครับ มีอ่างบัวเล็กๆนะครับร่มรื่นดีครับบรรยากาศนะครับ สวยงามนะครับร่มรื่นดีครับมีกวางด้านในก็จะเป็นแบบนี้เลยครับนะฮะก็จะมีท่านท้าวเวสสุวรรณอยู่นะครับ แล้วก็จะมีท่านพระราหูครับนี่อันนี้ก็จะเป็นน้ำตกนะครับ น้ำตกเล็กๆนี่ที่ท่านพระราหูครับก็จะมีคนมากราบสักการะเยอะแยะเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นท่านท้าวเวสสุวรรณนะครับนี่ครับบูชาท่านท้าวเวสสุวรรณนี่ครับ องค์ใหญ่อยู่ครับด้านข้างนี้ก็จะมีน้ำตกเล็กๆอยู่ฝั่งหนึ่งนะครับด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นคล้องยักษ์นะครับ ตรงนี้ก็จะมีน้ำมาถวายนะครับ น้ำแดงมาถวายเยอะเลยครับองค์ใหญ่สูงมากครับ อันนี้ก็จะมีฆ้องนะครับ ด้านหลังนะครับ ก็จะมีฆ้องยักษ์อันใหญ่เลยนะครับ อู้เบลเลอร์เลยนะครับ สูงใหญ่มากนะครับ สูงเท่าตึกประมาณสองชั้นสามชั้นนะครับ เป็นฆ้องยักษ์เลยครับ ฆ้องแท้ๆนี่แหละครับ นี่ครับ เราลองจับดูนะครับ ฆ้องยักษ์เลยครับ ขนาดใหญ่แท้ๆเลยครับ อันนี้ น่าจะหลายตันครับ น้ำหนัก ด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ นี่ครับ ตรงนี้ก็จะมีฆ้องด้านล่าง ตีได้มีระฆัง นะครับ นี่ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ วัดบ้านดอนชีนะครับ เงียบสงบ ตรงนู้นก็จะมีเรือเก็บไว้ด้วยนะครับ มีเรือโกดังเรือเก็บ เรือแข่งเรือศักดิ์สิทธิ์นะฮะ นี่ครับ ให้ดูบรรยากาศนะครับ สวยงามนะครับ วัดบ้านดอนชี พญาปุริสารนะครับ ใครเห็นก็ไหว้ขอพรอธิษฐานเอานะครับ จะพามาดูบรรยากาศนะครับ ขอบคุณมากครับ